เป็นโรคไตระยะที่สี่สามารถทานบะหมี่ได้หรือไม่คำตอบก็คือไม่ควรที่จะทานเข้าไปค่ะเพราะว่าบะหมี่มีส่วนผสมของไข่แดงค่ะไม่ว่าจะเป็นบะหมี่เหลืองหรือบะหมี่หยกก็ตามค่ะก็จะมีปริมาณฟอสฟอรัสสูงค่ะผู้ป่วยโรคไตในระยะสี่เราควรที่จะดูแลควบคุมค่าฟอสฟอรัสให้อยู่ในเกณฑ์ถ้าฟอสฟอรัสสูงก็จะมีอาการผิวแห้งคันกระดูกเปราะบางเกิดขึ้นได้ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าอยากจะทานอะไรที่เป็นเส้นๆแนะนำเป็นเส้นเล็กเส้นหมี่เส้นใหญ่ค่ะหรือว่าจะเป็นวุ้นเส้นก็ได้นะคะก็ทานสลับปรับเปลี่ยนกันไปได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเราทานเส้นเล็กเส้นหมี่เส้นใหญ่เราจะต้องไปลดปริมาณการทานข้าวลงด้วยนะคะเพราะว่าไตระยะสี่เราจะต้องควบคุมปริมาณโปรตีนค่ะเพราะว่าเส้นเล็กเส้นหมี่เส้นใหญ่มีโปรตีนเช่นเดียวกันเราก็จะต้องแลกเปลี่ยนกันเพื่อที่จะทำให้โปรตีนไม่เยอะมากเกินไปค่ะและนี่ก็คือคำตอบที่อ้อมจะนำมาฝากในวันนี้ถ้าเกิดท่านใดอยากจะได้ข้อมูลความรู้ในการดูแลอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคไตแนะนำเป็นคู่มือกินดีไตดีชีวีมีสุขเล่มนี้ค่ะรวบรวมสาระความรู้สำคัญไว้แบบครบถ้วนและก็มีอีกหนึ่งร้อยสี่สิบเมนูอาหารหวานคาวแนะนำไว้ด้วยถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ตามข้อมูลที่ขึ้นหน้าจอเลยตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่สวัสดีค่ะ